ราศีที่ดวงพุ่งเข้าตานายเลย บอกเลยว่าเข้าเต็มๆแบบตรงนี้แล้ว เนี่ยนี่คือราศีของคุณหรือเปล่าไปดูกันสี่ราศีนี้โดดเด่นมากที่จะพุ่งเข้าตานะฮะช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงทำผลงานนะครับ เจ้านายนะฮะหรือแม้กระทั่งผลงานที่คุณกำลังไปชิงรางวัลหรืออะไรต่างๆ แข่งขัน จะเข้าตากรรมการมากๆเลยนะฮะเริ่มต้นกันที่ราศีแรก แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดถูกใจให้กับผมก่อนนะ กดก่อนนะกดเลยนะ ราศีแรกนะครับนั่นคือชาวราศีตุลนั่นเองแล้วชาวราศีตุลเนี่ยพุ่งเข้าตาแบบนี้เลยพุ่งสูงด้วยนะแปลว่ามีโอกาสโดดเด่นที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกต่างหากนะครับสองนั่นก็คือชาวราศีมังกรนั่นเอง มังกรเนี่ยมีโอกาสที่จะเฉิดฉายนะครับเป็นจังหวะที่คุณทำอะไรจะโดดเด่นนะครับและจะมีคนเล็งเห็นเพราะฉะนั้นการพุ่งเข้าตาไม่ได้แปลว่าเข้าตาเจ้านายคนเดียวคนอื่นด้วย ราศีที่3นะครับนั่นก็คือชาวราศีอะไร ชาวราศีเมษชาวราศีเมษมีโอกาสใหญ่เลยนะฮะจากการที่คุณทำแบบตัวเองให้มันโดดเด่นขึ้น หรือผลงานของคุณเด่นดังปังนั่นเองนะฮะดีที่สุดเลยนะฮะและราศีสุดท้ายพลาดไม่ได้เลยนั่นคือชาวราศีกุมนั่นเอง ชาวราศีกุมเนี่ยโดดเด่นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับสอบแข่งขันก็จะได้ เรียกว่าดวงดีมากสี่ราศีนี้เป็นดวงคุณหรือเปล่าถ้าใช่คอมเมนต์ให้ผมฟังหน่อยว่าคุณเจออะไรในช่วงนี้เฮงปังไปด้วยกันกับอาจารย์แบงค์เคลียร์ดวงครับ